อายุ3 คน 200อยากเล่นบีบอยชิมิชิมิ นักกีฬาของเราก็เก่งแต่ปีบดังเป้งชิมิชิมิ ลูกโป่งเป่าหยุดเป่าหยุดกลัวควันปลอมลุดชายไม้ชายไม้
เพลงเชียร์ท่วงทำนองสนุกสนานและมีเนื้อร้องล้อเลียนวัยที่ร่วงโรยทำให้หญิงสาวที่รวมอายุอานามแล้วเกือบ300 ปีในกลุ่มผู้สูงอายุโรงพยาบาลโคกโพจังหวัดปัตตานีกลุ่มนี้มีแต่รอยยิ้มระหว่างเร่งทำอุปกรณ์เชียร์กีฬาผู้สูงอายุและยังทำให้วัยใกล้ฝั่งอย่างพวกเธอห่างไกลความเครียดจากสถานการณ์ความรุนแรงโดยเฉพาะเมื่อนายชาตรีจิตอารีประธานชมรมถูกยิงเสียชีวิตเมื่อหลายปีก่อน
ก็กลัวค่ะ กลัวแต่ว่าก็คิดซะว่าเกิดมา ครั้งหนึ่งมันก็ตายทุกคน จะตายช้าตายเร็วมันก็ตายนะคะ แต่ว่าเราทำจิตใจของเราให้สงบ ให้มีความสุขอยู่กับรู้จักรักษาอารมณ์นะคะ
ไม่เพียงแต่การเข้าร่วมกิจกรรมแข่งขันกีฬาแต่ทุกวันพฤหัสบดีใต้อาคารกิจกรรมของโรงพยาบาลโคกโพนักดนตรีรุ่นคุณตาคุณยายยังมารวมตัวบรรเลงเพลงไทยเดิมด้วยความหวังว่าบทเพลงจะช่วยขับกล่อมให้ผู้ป่วยและญาติหายจากการเศร้าโศกเพราะโรคร้ายและแม้ว่าการเล่นแต่ละครั้งจะไม่มีเงินตอบแทนและเครื่องดนตรีหลายอย่างก็ต้องซื้อหากันเองแต่นักดนตรีรุ่นใหญ่เหล่านี้กลับเห็นว่าความสุขทางใจจากเสียงดนตรีคือสิ่งตอบแทนที่ดีที่สุด
ทำไมเป็นจิตอาสาก็รู้สึกว่าเราได้บุญด้วยได้มาเล่นให้คนป่วยฟังให้ผู้ที่มารับยาด้วยที่มาเยี่ยมผู้ป่วยนะคะเขาฟัง เราคิดว่าเรามาทำบุญตรงนั้นไม่ได้คิดว่าจะมาได้อะไรคิดว่าได้บุญอย่างเดียว สร้างบุญให้กุศลไม่ว่าจะป่วยก็ต้องมาต้องหาย
ลุงเกื้องคงสกุลวัย 77 ปีที่เป็นเสมือนพี่ใหญ่ซึ่งคอยสอนสมาชิกของวงได้จดจำโน้ตบอกว่าแม้ลูกหลานหลายคนจะกังวลเมื่อต้องตระเวนไปแสดงตามงานต่างๆท่ามกลางเหตุรุนแรงแต่ความรักในเสียงดนตรีทำให้ลูกหลานไม่กล้าขัดใจและบางครั้งก็ยังเปิดสอนเล่นดนตรีไทยที่บ้านเพื่อให้เด็กๆได้สานต่อ
แต่ก่อนก็ห่วงแล้วอนุ บอกว่าลูกเอ้ยอย่าของพ่อชอบนะ
ไม่ได้
พ่อเป่าปี่ตั้งแต่คืนละ5 บาทเดี๋ยวนี้1,500แล้วของพ่อชอบนะได้สนับสนุนเลย
อยู่บ้านก็อย่างว่าแหละนะคนแก่จะทำอะไรกันนักหนา เนาะนั่ง มันคลายความเครียดไงมันคลายความเครียดไปในตัวด้วยไงเราอยู่บ้านคนเดียวไม่รู้จะทำอะไรเหงาบางทีก็ เดินไปเดินมาทะเลาะกับหลานมั่งอะไรมั่งก็ตามเรื่องตามราว
กิจกรรมทางธรรมในวันสำคัญทางศาสนาคือสิ่งที่ผู้สูงอายุในพื้นที่หลายคนใช้เยียวยาจิตใจของคนวัยใกล้ฝั่งหลังพบว่าความเครียดจากเหตุรุนแรงทำให้ผู้สูงอายุเป็นหนึ่งในกลุ่มเสี่ยงที่ต้องถูกดูแลด้านจิตใจนอกเหนือจากกลุ่มเด็กและหญิงม่ายการรวมตัวของผู้สูงอายุของอำเภอโคกโพเพื่อทำงานจิตอาสาผ่านการเล่นดนตรีหรือเยียวยาด้วยกีฬาจึงเป็นทางเลือกในการสร้างความสุขให้ชีวิตที่เหลืออยู่ TICHILA พุทธสารพันธ์ไทย PBS รายงาน